ทีทีว่าพายาย่างมาทิวเท้ามาอะไรทิวเรื่องี้ถ้าเดาไปส่เนี่ยลำดีมามานสานมาเท้าไม่เลยจ้ะถ้าไปสิภาษาอเลยได้ดีมาภาษาโมมา ชยตรงาน,นาั้นนะัน่าเสียรีจะเทานะจะเทาน้องมาสนียนตรงนั้นนะครับนสลีเนลาุตดูแรยูไปเชียวเลยตัวเลยชาเตียมเด่นในช้าเลยนี่นะครับมวยไร้ีหนึ่ดูเลยโซอาครีเพียี่ ต,งงตงร,รองอานนี้ลงประติมาเนี่ยพวกแกหลุดออกมาดราช่างเยอะนี่น้องนี่งย,ยงเต้น,ตนชาตต้นชาวีดีโอียเต็มไปไหม <c oughs>